สามอาการเตือนที่บ่งบอกว่าคุณจะต้องไปพบหมอหัวใจ อาการที่ หนึ่ง อาการเจ็บหน้าอกนะครับอันนี้เป็นอาการที่สำคัญที่สุดของโรคหัวใจ การเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจเนี่ยครับจะเจ็บบริเวณตรงกลางหน้าอกนะครับอาจจะร้าวไปที่ไหล่ซ้ายได้ หรือร้าวขึ้นที่กรามได้นะครับอาการเจ็บหน้าอกจากหัวใจเนี่ยเวลาเจ็บเนี่ยจะเจ็บเหมือนอะไรมาทับแน่นๆนะครับแล้วก็จะบอกจุดไม่ได้ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวา ถ้าเราเจ็บแล้วรู้สึกว่าบอกได้ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวา อันนี้ไม่ใช่หัวใจ ระยะเวลาที่เจ็บหน้าอกนะครับถ้าเป็นจากหัวใจเนี่ยจะเจ็บนานเป็นหลักนาที ถ้าเราเจ็บแป๊บๆหายใจเข้าแป๊บเดียวแล้วก็เจ็บแล้วก็หายหรือเจ็บแค่ สิบถึงยี่สิบ วินาที อันนี้ไม่ใช่หัวใจ ที่สองนะครับจะเป็นอาการเวียนหัวหน้ามืดจะเป็นลมนะครับอาการนี้จะเป็นอาการเหมือนคนแบบวิงเวียน จะเป็นลมใจสั่นใจวิวอาการนี้อาจจะเป็นอาการเต้นผิดจังหวะได้นะครับเราต้องไปพบหมอหัวใจเหมือนกันครับอาการสุดท้ายคืออาการเหนื่อยง่ายนะครับคำว่าเหนื่อยง่ายไม่ใช่ความรู้สึกนะแต่คำว่าเหนื่อยง่ายเป็นหมายถึงว่าความว่า exercise capacity หรือความสามารถในการออกแรงเราเนี่ยลดลงนะครับอย่างเช่นง่ายๆเลย สมมติเมื่อก่อนเราเดินขึ้น